ถ้าเห็นบอลอย่างนี้วันนี้บอลมาขายนะครับ ไม่ใช่มารีวิวไปชมรถกันครับ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่องทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บอลมีรถยนต์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวอเนกประสงค์มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี รุ่น จี ที Sport สีขาวนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ พี พี วี แนวครอบครัว เจ็ด ที่นั่งผมบอกได้เลยว่าต้องให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นตัวรถเป็นปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสาม นะครับ ในส่วนของโครงสร้างบอดี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับที่เราก็การันตีได้เลยว่า เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอน รถทุกคันการันตีรถสวยไมล์น้อย ไม่มีชนหนักที่ความน้ำท่วมตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคันนี้เลขทะเบียน ห้า กส เก้าเจ็ดแปดแปด ด้านล่างมี Parking Sensor ให้ สี่ จุด เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งมีแอร์แถวหนึ่งแถวสองแถวสามนะครับเบาะแถวสองแถวสามสามารถพับเรียบได้นะครับอ่ะ ก็สำหรับตัว Pajero จี ที นะครับมันก็จะมีในส่วนของความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้อยู่สักนิดหน่อยนะครับในส่วนของออปชันด้านหน้าและกันเดี๋ยวบอลพาไปชมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ เข้ามาที่ด้านพวงมาลัยนะครับมี cruise control แอร์แบ็กคู่หน้านะครับกระจกเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยกุญแจรีโมทแบบไขนะครับสำหรับเลขไมล์ของเขาอยู่ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับที่สำคัญตัว พี จี ที เนี่ยจะมีในเรื่องของ Paddle Shift นะครับที่ด้านพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแบบสัมผัสนะครับแอร์มือปรับนะครับมีปุ่ม Parking Sensor มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับผมเบาะภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับทุกคนสำหรับตัว จี ที นะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์แบบนี้อยู่นะครับรถสวยๆการันตีแบบนี้นะครับให้โทรหาบอลที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรานะครับเดี๋ยวบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ